ถ้าท่านี้ยากไป ไปดูท่านี้ คล้ายๆกันครับ สังเกตดีๆนะครับเวลาบอลมันอยู่อย่างพื้นอย่างนี้เช่นบอลออกหรืออะไรก็ตาม เราเดินเข้าไปเลยครับเอาขาไปสอดใต้บอลเลย ไปเท้าที่ถนัดเนี่ยจิกเข้าไปข้างใต้เลยเนี่ย ใต้บอลตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ข้างใต้เลยเนี่ย แล้วทำไงต่อก็ขาขาหลังนี่เหมือนท่าเมื่อกี้เลยครับ อยู่ประมาณนี้ในแนวกว้าง ถ้าในแนวตรงก็จะเหมือนกัน ก็อยู่ประมาณนี้เป็นระยะขาของเรา นี่นะครับห่างบอลประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะประมาณนี้ ที่เหลือกด อันนี้จิกลงไปแล้ว กดหน้าแข้งกดลูกบอลลงไปเลย กด ถ้าใครสงสัยว่าทำถูกไหมลองงัดมันขึ้นมาครับที่เหลือไม่มีอะไรเลย ดีดเข่าซ้ายขึ้นปึ๊กพอดีดเข่าซ้ายขึ้นเข่าขวาจะขึ้นอัตโนมัติเมื่อเข่าขวาขึ้นอัตโนมัติปลายเท้าเราก็จะ จึง อย่างนี้ เราดูนะครับ พอจึงนี้เราทำแรงหน่อย มันก็เด้งขึ้น แต่มันไม่สวยเท่าแบบเมื่อกี้ครับแต่ว่ามันก็ง่ายกว่า ง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็นท่าจบของท่าเมื่อกี้เลย นี่อย่างนี้เลย ทีครับ วิธีดูจากด้านหน้าบ้าง เดินมาสอดบอล จิกเลยมันติดบอลเลยปุ๊บ เอาขาไปทับเลย นี่ทับ ทับ ให้ยิงขารอ นี่อีกทีครับ เดินมาปุ๊บ จิกใต้บอล ประมาณนี้ ปึ๊บ เอ้โอเคเราไปลองฝึกกันดูครับ